ดิฉันจะขอทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้กับประชาชนในการเรียกร้องให้พวกท่านหยุดการลงมติในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเสียตั้งแต่วันนี้ดิฉันจะไม่ยอมแพ้จะไม่ท้อและจะไม่หยุดจนกว่าพวกท่านจะหยุดวันนี้ดิฉันต้องลุกขึ้นเพราะท่านยังดันทุลังที่จะเดินหน้าพิจารณาเห็นชอบบุคคลเข้าไปเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินอีกทั้งที่ผู้คนทั้งสังคมมากมายได้ออกมาทักท้วงส่งเสียงกันอื้ออึงท่านไม่ได้ยินหรือ ในประเทศไทยมีใครไม่ทราบว่าสมาชิกวุฒิสภากว่าครึ่งกำลังถูกดำเนินคดีในข้อหาการหัวสว สวถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีการกระทำอันเป็นอั้งยี่และการฟอกเงินอย่าว่าแต่คนในประเทศเลยเรื่องนี้รู้กันไปจนถึงดาวอังคารแล้วเมื่อคดีมาถึงขั้นนี้บุคคลที่ถูกกล่าวหาก็ถือว่ามัวหมองแล้ววุฒิสภาชุดนี้ถือว่ามีความมัวหมองอย่างมากเพราะทั้งในประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลกไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ Thailand Only จริงๆ เมื่อมาถึงจุดนี้แม้ท่านยังไม่ได้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ควรทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง แต่พวกท่านก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมไม่รู้สึกละอายกันบ้างหรือ การเห็นชอบให้บุคคลไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเป็นเรื่องที่มีผลกระทบระยะยาวต่อทิศทางของประเทศเป็นอย่างมากและผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ที่กว้างขวางหากว่ากระบวนการพิจารณาเห็นชอบของที่ประชุมวุฒิสภาวันนี้มัวหมองหรือไม่ชอบธรรมเข้าข่ายการขัดกันแห่งผลประโยชน์ท่านก็จะทิ้งมรดกความไม่ชอบธรรมนี้อยู่ต่อไปอีก7ปีท่านประธานที่เคารพวุฒิสภาเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจนิติบัญญัติอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศนี้สมาชิกวุฒิสภาทุกคนจึงถือเป็นผู้ทรงเกียรติมีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายบริหารและกลั่นกรองกฎหมายด้วยภารกิจที่สำคัญและสูงส่งเช่นนี้ท่านจึงต้องมีจิตสำนึกและจริยธรรมที่สูงกว่าคนทั่วไปอันที่จริงเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องที่ท่านน่าจะช่ำชองเพราะพวกท่านเองก็นำเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนี้ไปดำเนินการฟ้องร้องกับศาลรัฐธรรมนูญจนอดีตนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งก็เป็นฝีมือของพวกท่านไม่ใช่หรือแล้วที่ท่านทำกันอยู่นี้จะเรียกว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมหรือไม่สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นี้เป็นการถือว่าขัดกันแห่งผลประโยชน์ถือว่าประโยชน์ส่วนตนเหนือผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือไม่ อย่าไปนึกว่าการเปลี่ยนรัฐบาลจะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เปลี่ยนขาวเป็นดำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนแน่นอนอำนาจพลิกผันได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ยั่งยืนคืออำนาจของประชาชนที่กำลังจับตาดูท่านอยู่การที่ท่านเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาท่านไม่ควรจะไปตรวจสอบตัดสินใครจนกว่าท่านจะหลุดพ้นจากคดีความเหล่านั้นการที่ท่านปล่อยวางอำนาจในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในวันนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าท่านมีจิตสำนึกและจริยธรรมที่สูงพอที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ แม้ดิฉันจะไม่มีประโยชน์ทับ